สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศขั้นบันไดมาให้เพื่อนๆลูกค้ารับชมนะคะ นี่คือขั้นบันไดทำด้วยอลูมิเนียมนะคะ ไม้นี่จะเป็นไม้เจ้าของบ้านนะคะ พอดีของเดิมเขาจะเป็นขั้นเดียว แกเปลี่ยนอยากจะได้สามขั้นก็เลยมาทำเป็นโครงอลูมิเนียมนะคะ โครงโครงอลูมิเนียมตัวนี้จะเป็นโครงอลูมิเนียมตัวใหญ่นะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนี่จะเห็นชัดหน่อยฝนก็ตกนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายบรรยากาศ หน้าบ้าน เนี่ยค่ะโครงค่ะเป็นโครงตัวใหญ่ เป็นโครงตัวใหญ่ อันนี้ไม้นี่ยังไม่ได้ยึดกับไอ้ขั้นบันไดนะคะ ยังไม่ได้ยึด แค่วางไว้เฉยๆ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ อยากทำขั้นบันได โครงอลูมิเนียม แข็งแรงเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศตอนนี้ฝนตก จังหวัดจันทบุรีตอนสิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ บรรยากาศท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็ตกมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละ เขาจะตกหนักเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย เมืองจันทบุรีวันนี้ ไม่รู้เขามีพายุหรือเปล่า ส่วนตรงเข้าไปก็เข้าตัวเมืองจันทบุรีนะคะ และ ข้างบ้านแกก็จะซ่อมโทรทัศน์ทีวีนะคะ เครื่องเสียงอะไรประมาณนี้บ้านข้างๆ เก็บบรรยากาศอยู่บนท้องถนนอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆรับชมและอยู่กับต้นใบบอนดอกไม้ดอกเข็มหน้าบ้านนะจ๊ะ นี่ ดอกเข็มนี่ก็เอามาจากป่าเห็ดนะคะเนี่ย เอามาจากป่าเห็ดเลย รู้สึกว่าฟ้าสว่างนิดนึง แต่ก็คงไม่น่าจะหยุดตกหรอก สว่างแป๊บเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่
คำ เตือนใจของคนรุ่นเก่า เอา คอยเตือน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
หลาน
สวัสดีค่ะ จบกับดอกเข็มนะคะ
คงผ่านน้ำรักบัวแล